วันนี้เรามาฉลองครบรอบแต่งงาน 1 ปี กับอาหาร fine dining สัญชาติฝรั่งเศส ที่ร้าน Maison Dunand สาทรซอย 10 เชฟน่ารักเป็นชาวฝรั่งเศสแท้ๆ บรรยากาศด้านในจะเป็นแบบเรียบหรู cozy มาถึงทางร้านจะเสิร์ฟเป็นคานาเป้สี่คำ อย่างแรกเป็นตัว signature brisée หรือคือวอฟเฟิลกรอบแผ่นบาง ต่อด้วย oyster แบบ3 texture ต่อมาเป็นทาโก้ค่ะ เกือบไม่ได้ทานซุ่มซ่ามตลอด สุดท้ายเป็น classic beef tartare เรามาทานเป็นมื้อกลางวัน เมนูจะมีให้เลือก 3 คอร์สเราจัดเป็นคอร์สกลางค่ะ 6 เมนู คอร์สแรกเป็น poached egg มี asparagus foam on top ทางร้านมีขนมปังให้เลือก 3 ชนิด ทานคู่กับเนยอีก 2 แบบ จานนี้ brown crab เสิร์ฟมาพร้อมกับ crostini mushroom เชฟได้แรงบันดาลใจมาจากตอนไปญี่ปุ่น เป็นคำที่รสชาติละมุนทานง่ายค่ะ อีกหนึ่ง signature dish เลยก็ต้องเป็นคาเวียร์คริสตัลทุกจานเขาจะมีโปสการ์ดที่บอกเล่าเรื่องราวของแต่ละเมนูอยู่ potato และอูนิอร่อยมาก main course วันนี้เป็น pigeon pastry เป็นการทานเนื้อนกพิราบครั้งแรกของเราเลยค่ะ side dish เป็น morel cook ใน yellow wine ก่อนเข้าของหวานเขาจะมีชีสให้เลือกหลากหลายชนิดที่มาจากเมืองต่างๆของฝรั่งเศส pre-dessert จะเป็นมูสช็อกโกแลตซึ่งเขาจะมาติมูสให้เราดูที่โต๊ะเลยค่ะ รสชาติคือเข้มข้นเนื้อเนียนนุ่มมากๆ ตัวของหวานเป็น white chocolate จานนี้อร่อยมากๆ มีหลาย texture แล้วก็หลายรสสัมผัส คิดว่าจะจบด้วย petit four แต่ที่ร้านมีเซอร์ไพรส์เค้กให้อีกชิ้นค่ะ enjoy มากมื้อนี้